ของเป็นเรียบร้อยแล้วค่ะ คนเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อสิ่งต่อไปกันเลยมา เริ่ม แค่นี้ไงต่อตรงนี้อะแม่มาต่อยากนิดหน่อยอะแม่ไม่ต้องช่วยอะ
อืม
มันต่อยากนิดหน่อย เอามานี่เดี๋ยวหนูถือให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบนี้ได้อยู่ แค่นี้เรียบร้อย
โอเค แล้วก็ต่อเสร็จแล้วนะทุกคน โอ้โอ
ห้อยห้อยนี่ตัวอย่างห้อยไว้
ใส่ที่หู แม่หูฟังนี้เอาไว้ อันทุกคนดูนี่นะเดี๋ยวเราเปิดอะไรให้ดู เริ่มดู นี่ทุกคนนะเจ้าหูนะไว้ตรงนี้เลย เอ๊ะเราจะจับดู มันไม่ได้เก็บ ถูกแล้ว ไม่ได้เก็บ หาแล้ว ทำไมมันใส่ยากจัง เฮ้ยหันหน้ามาทางนี้แหละเออนั่นแหละ เอ้ยมันใส่ยากเรียกใส่ไว้ในนี้แหละ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำไมมันเหลือ3อย่างไวจัง แล้วก็ใส่อันนี้ ใส่ทีเดียว เฮ้ยอยู่ใกล้กันพอดีเลย เดี๋ยวฉีดให้เพื่อนๆดูดีกว่า ฉีดตรงนี้จี๊ด
อืม
นี่ ติ๊ดติ๊ดติ๊ด อันนี้ก็เป็นที่วัดไข้วัดตรงปากแห่ไม่ใช่
อืม
ตัดตรงนี้
<laughs>
คือแอลกอฮอล์ไม่ใช่ แล้วก็เอาไว้ตรงไหน เอาไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวของที่เราจัดกันเลยมา อันนี้คนก็จะเป็นเข็มฉีดยานะ มันจะเป็น1 2 3 4นะทุกคน มันก็จะเป็นเข็มฉีดยาทั่วไปนะแต่ว่ามันเป็นยาสลบ นี่ ทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน นี่เป็นแบบนี้เลย ฉีดกัน ฉีดมาเดี๋ยวเราเก็บก่อนนะเดี๋ยวเรามารีวิวอะไรให้เพื่อนเพื่อนอีก
อะไรอ่ะ
เพื่อนๆต้องตื่นเต้นแน่นอน เพราะเราไม่บอกตั้งแต่แรกแล้ว เราไม่บอกแน่แน่ เพื่อนๆต้องตกตะลึงแน่นอน
อืมรีวิวอะไรเหรอคะ
ไม่บอกค่ะ เพื่อน หนูให้เพื่อนๆทายว่าคืออะไร เฮ้ย เดี๋ยวล็อกก่อนล็อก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  ดูนะทุกคน1 2 3เริ่ม มันเปลี่ยนเพลงนี้ด้วย
โอ้โห
วันเจ วันนี้ เดี๋ยวเราอยากรีวิวอีกครั้งได้ไหม
อ่า
มามีปิดกล้องก่อนแล้ว